งานของทางอบจเอง แล้วก็งานของการจัดกิจกรรมอบรมกัญชาเองนะครับ จะมีความสำคัญจะมีวัตถุประสงค์อย่างไรกันบ้างนะครับ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ ก็เราใช้ชื่อว่าป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเจียงใหม่ ประจำปี
ครับผม
2565 นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในบริเวณสวน 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ด้านหลังศูนย์ราชการหรือว่าด้านหลังศาลากลางนะคะ ก็ในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 เดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ทางนี้ก็ภายใต้นะคะ การควบคุมอย่างเคร่งครัดนะคะในเรื่องของโควิด ดังนั้นนะสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่โล่งที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อันนี้เราเอามาจัดประชุมแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนครั้งนี้ฟรีทั้งหมดนะคะโดยการสนับสนุนของทางอบจ.แล้วก็ในการอบรมนะคะในหัวข้อต่างๆโดยเฉพาะตอนนี้การจัดอบรมจะแตกต่างจาก 5 ปีที่ผ่านมาที่เราทำก็คือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการที่ประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ถอดกัญชาออกจากยาเสพติดกฎหมายลูกจะออกมาเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนซึ่งหมายความว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติด ตรงนั้นรายละเอียดเราจึงต้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะของทางกรมการแพทย์ มาอบรมให้เราวันนั้นนะคะซึ่งในการอบรมก็จะมี ครบวงจรถือว่าเป็นการอบรมกัญชาครบวงจรแล้วก็อัปเดตที่สุด เพราะว่า ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็มีการ สอนแล้วก็ให้ไอเดียสำหรับคนที่ต้องการจะทำกัญชา กัญชานี่จะแบ่งเป็น2อย่างชัดๆก็คืออันที่1ทางด้านการแพทย์ เมื่อเราใช้ทางด้านสุขภาพมันก็จะเป็นกัญชาทางการแพทย์ แต่ถ้าเราจะทำเป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าทำเป็นธุรกิจนั่นหมายความว่าเราต้องขายได้ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ที่มีโอกาสก่อนใครเพราะว่าในการอบรมครั้งต่อไปนี่ยังไม่มีนะคะเพราะว่าการจัดอบรมแต่ละครั้งนี่เราเตรียมตัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะว่ามีการถ่ายทอดไปยังเครือข่ายต่างๆเป็นการประชาสัมพันธ์ที่หน่วยงานหรือว่าจังหวัดที่จัดก็จะได้พื้นที่ในการ PR หรือได้รับความสนใจจากต่างประเทศ